สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่บ้านนิคมห้วยคล้านะครับวันนี้ จะพาทุกท่านนะครับไปชมค่ายลูกเสือนะครับ ค่ายลูกเสือห้วยคล้านะครับซึ่งเป็น ค่ายลูกเสือ ที่ ดีที่สุดของศรีสะเกษก็ว่าได้นะครับหรืออาจจะในระดับ ประเทศนะครับเพราะว่าเห็นเข้ามาอบรมลูกเสือกัน ที่นี่กันบ่อยๆนะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ค่ายลูกเสือห้วยคล้านะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับขับเข้าไปตรงนี้ ค่ายลูกเสือห้วยคล้านะครับ อ่านี่ครับค่ายลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษหรือว่าห้วยคล้า Sisaket Scout Camp นะครับ อ่านี่ครับ ป้าย Sisaket Scout Scout Camp นะครับ ผมไม่เคยเข้ามานะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ เข้ามาค่ายลูกเสือศรีสะเกษแห่งนี้ห้วยคล้าแห่งนี้นะครับ เดี๋ยว เห็นรถจอดอยู่หลายคันทีเดียวนะครับ เป็นลูกเสือที่ไหนมาครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มีรถ หลายคันทีเดียวรถทัวร์นะครับน่าจะเป็นรถ ที่มารับส่ง ลูกเสือที่มาเข้าค่ายนะครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวให้ทุกท่านชมบรรยากาศ ผมก็จะขับเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือทางเข้าค่ายลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษนะครับหรือว่าห้วยคล้านะครับ รู้จักกันในนามค่ายลูกเสือห้วยคล้านะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันครับ ค่ายลูกเสือห้วยคล้า โอ้เข้าไปไกลเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ ผมมาถูกทางไหมนี่ เนื่องจากว่าผมก็ไม่เคยมานะครับแต่จะลองขับเข้าไปดูนะครับ เป็นค่ายลูกเสือห้วยคล้านะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่ามาถูกทางหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรนะครับ แต่ก็มีทางเข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเข้ามาถูกทางไหม อ้าวเห็นลูกเสือแล้วครับน่าจะถูกทางแล้วนะครับนี่เห็น เห็นลูกเสือแล้วครับ อ่าที่ทำการอยู่ตรงนี้ครับ อ่าถึงแล้วครับเอาเข้ามาลึกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม นี่บรรยากาศครับ ค่ายลูกเสือห้วยคล้านะครับคุณผู้ชมครับ อ่าถึงแล้วครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวผมจะลงไปพาทุกท่านดูบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมค่ายลูกเสือ จังหวัดศรีสะเกษนะครับวงเล็บว่าห้วยคล้านะครับนี่ครับลูกเสือเดินมาจากทางไหนกันครับเดี๋ยวมาถามดู อ่ะลูกเสือนี่มาจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย Sisaket มาจากอำเภออะไรครับ อ๋อมกีฬา Sisaket นะ โอเคมาจาก Sisaket เรานี่เองเห็นเยอะแยะเลยเขามาจากไหนกันเนี่ย อ๋อมาจากที่เดียวกัน อ่ามาจากที่เดียวกันนะครับค่ายลูกเสือศรีสะเกษ หรือว่าค่ายลูกเสือห้วยคล้านะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยบรรยากาศวันนี้มีลูกเสือมาเยอะทีเดียวครับคุณผู้ชม นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ รีวิวค่ายลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษนะครับหรือว่าค่ายลูกเสือห้วยคล้านะครับ จังอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวค่ายลูกเสือศรีสะเกษนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ